รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงเดือนมกราคมปี2568นะครับในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปี2568อาจารย์ก็ขอถือโอกาสกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่2568นะครับเชื่อว่าทุกคนก็มีความคาดหวังว่าปี2568นี้จะเป็นปีที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆด้านก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะครับอาจารย์ได้ทำคลิปสุดยอดคนดวงดีประจำปี2568มี4ลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรด A บวกนะทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครยังไม่ได้ดูก็รีบไปกดดูที่คลิปแนะนำท้ายคลิปนี้ส่วนในเดือนมกราคมนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษเนื่องจากมีดาวศุภเคราะห์มีการขยับปรับเปลี่ยนหลายดวงเลยทีเดียวโดยเฉพาะดาวพุธนะมีการโคจรเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากดาวพุธเนี่ยก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารการเจรจาการค้าขายย้ายไปถึง3ราศีเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของความสุขของการเงินก็จะมีการเสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากด้วยดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตในการย้ายราศีนะครับและก็ยังมีดาวเกตที่มีการย้ายราศีในช่วงสิ้นเดือนการย้ายราศีของดาวทั้งหมดนี้นะครับก็จะส่งผลดีให้กับหลายๆลัคนาเลยทีเดียวและใครที่อยากจะเสริมความมงคลให้กับตัวเองนะครับอาจารย์แจกหนังสือสวดมนต์เป็นบทสืบชะตาใหญ่ สำหรับสะเดาะเคราะห์ส่งเสริมดวงชะตานะมีมนต์คาถามีพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนเทวดาที่กำลังจะหมดอายุไขนะครับแล้วก็ยังมีภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรแจกไปด้วยซึ่งตรงนี้อาจารย์จะมีนำสวดเจริญพุทธมนต์ทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับก็มาสวดมนต์พร้อมกันได้แล้วก็จะมีสนทนากันในเรื่องของการปฏิบัติฝึกกรรมฐานไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานหรือมาสอบถามเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆเรื่องของโหราศาสตร์น่ารู้ก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะครับทุ่มครึ่งเป็นต้นไปและใครอยากได้หนังสือสวดมนต์ติดต่อขอรับกันได้นะครับลัคนาตุลมกราคม2568นะครับ ชาวลัคนาตุลเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับ ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะมีโคจรย้ายราศีแล้วได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงมหาอุดเลยทีเดียวมหาอุดก็หมายถึงจุดที่ส่องสว่างที่สุดในดวงชะตานะแต่จะอยู่ในช่วงปลายเดือนนะครับแล้วข่าวดีก็คือปีนี้เนี่ย2568ชาวลัคนาตุลเนี่ยจะถือว่าพ้นเคราะห์นะจะเกิดการคลี่คลายเกิดการเปลี่ยนแปลงจากปัญหาอุปสรรคต่างๆทั้งการงานทั้งการเงินคือจะดีกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนนะครับ ในเดือนมกรานะครับตั้งแต่วันที่2เนี่ยดาวพุธจะโคจรเสริฐ เสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะเข้าสู่เรือนสหัชชะแล้วดาวพุธเนี่ยก็จะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเจรจาการพูดการนำเสนอต่างๆพอย้ายไปแล้วเนี่ยครับไปร่วมกับดาวอาทิตย์ก็จะส่งผลดีเกิดสิ่งดีๆตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะในเรื่องของโอกาสทางการงานโอกาสที่จะได้พูดคุย connection สื่อสารนะตรงนี้มิตรสหายบริวารก็จะมาเกื้อกูลนะครับ ช่วงกลางเดือนนะครับ14มกราคมดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนพันธุพันธุก็หมายถึงหน้าที่หมายถึงบ้านรถหมายถึงทรัพย์สินอย่างนี้นะครับดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวต้นกำเนิดของชีวิตนะเป็นดาวที่จะไปชาร์จพลังงานให้กับดาวดวงอื่นนะแล้วยังได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นถึงจุลจักรด้วยตรงนี้จะส่งผลดีมากๆเลยจะเกิดความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของแผนงานในเรื่องของการทำงานจาก connection ที่มีจากการพูดคุยเนี่ยนะครับจะนำสู่แผนงานใหม่ๆสำหรับปี2568นะเกิดการสนับสนุนเกิดความร่วมมือกันอย่างสบายอกสบายใจนะครับ20 มกราคมดาวพุธโคจรเสริฐอีกครั้งหนึ่งนะและก็เข้าไปร่วมกับดาวอาทิตย์อีกตอนนี้ส่งผลดีต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นมานะจะมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนนะผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนบางคนมี connection กับต่างประเทศจะมีโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับหรือใครที่มี connection ทำงานออนไลน์อะไรพวกนี้ก็จะมีโอกาสดีๆบางคนได้มีอาชีพเสริมรายได้เสริมนะบางคนก็มีวางแผนการเงินสำหรับอนาคตตรงนี้ถือว่าดีทีเดียวนะครับส่วนใครที่มีความกังวลเรื่องดวงชะตาของตัวเองนะครับอาจารย์ก็แนะนำต้องตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะครับต้องเช็คดวงส่วนตัวเนื่องจากว่าคลิปที่อาจารย์ทำในทุกๆเดือนเนี่ยเป็นดาวจรนะดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่จริงๆบนท้องฟ้านะครับอาจจะยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคน ถ้าดาวจรไปตรงกับดาวในชะตากำเนิดสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์ไปในคลิปเนี่ยนะครับก็จะตรงเลยถ้าใครรู้สึกไม่มั่นใจเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าดาวในชะตากำเนิดของเราเนี่ยโคจรอยู่แบบไหนนะครับตรงนี้ต้องเช็คดวงส่วนตัวนะก็สามารถติดต่อมาตรวจสุขภาพดวงประจำปีกันได้นะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDao
ท่านใดอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีกลุ่ม Open Chat นะครับ เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ สามารถกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ 25 มกราคมดาวอังคารเดินถอยหลังข้ามราศีนะครับ ดาวอังคารเนี่ยเขาเดินถอยหลังเดินวิปริตมาประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วนะ พอ 25 มกราก็จะย้ายราศีเข้าสู่เรือนสุภะ สุภะก็หมายถึงความสุขความเจริญของชีวิตอย่างนี้นะครับ เป็นความบริบูรณ์ต่างๆ แล้วดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วย พอเข้าไปสู่เรือนสุภะเนี่ยตรงนี้จะส่งผลดีมากเลย สิ่งที่วางแผนมาสิ่งที่ได้สร้างมาจะส่งผลเป็นเม็ดเงิน เกิดการเก็บเกี่ยว เกิดความสุข เกิดความสบายใจนะ connection ต่างๆ มาส่งผลเชื่อมโยงต่อยอดนะสู่การลงมือทำอย่างเป็นรูปธรรม เกิดความสบายอกสบายใจทีเดียวนะครับ 28 มกราคมนะครับ ดาวศุกร์โคจรเสริฐซึ่งดาวศุกร์ก็เป็นดาวประจำตัว เสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเลยนะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนอลิ อลิเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ แต่ว่าได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์นะครับ เป็นถึงมหาอุดเลย มหาอุดหมายถึงจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงชะตาเลย แล้วเวลาที่เข้าไปสู่เรือนอลิเนี่ยนะครับ นั่นหมายถึงว่าช่วงสิ้นเดือน ชาวลัคนาตุลเนี่ยโอ้ต้องฟิตอย่างมากเลย ไปบริหารจัดการไปแก้ไขไปจัดทำอะไรต่างๆนานานะก็จะนำพาสู่แผนงานที่ประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ 30 มกราคมคือสิ้นเดือนเนี่ยนะครับ ดาวเกตโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนวินาศ ดาวเกตเนี่ยนะครับเป็นดาวเกี่ยวข้องกับสุขภาพของชาวลัคนาตุลนะ พอย้ายเข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาตุลจะต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพตั้งแต่ 30 มกราเป็นต้นไป โดยเฉพาะ 2 เดือนก็คือกุมภามีนาเนี่ยนะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาตุลเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ปัญหาสุขภาพที่เป็นแบบปัญหาจุกจิกอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นใครยังไม่ได้ตรวจสุขภาพก็อาจจะไปตรวจสุขภาพตั้งแต่ต้นปีเลยก็ได้ จะได้แก้ไขปัญหาได้ เวลาเจออะไรจะได้เริ่มรักษากันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เลขมงคลประจำเดือนนะครับ 64153 ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สู่ขอฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนแล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ